คนที่จะมีความมั่งคั่งได้ เขาจะมองหาแต่ความเป็นไปได้ เมื่อลุงตี่พูดถึงการสร้างความมั่งคั่ง คนที่มีกรอบความคิดที่เน้นความเป็นไปได้ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินสูงกว่าคนอื่น เชื่อลุงตี่เถอะครับ หลายๆ สิ่งหลายๆอย่างที่มันเริ่มต้นมาจากความคิดของเรา ลุงตี่อยากให้ทุกคนลองคิดง่าย ๆนะครับ หากเราเล่นลิงชิงบอลแล้วเราเล่นเป็นลิง เราจะต้องวิ่งไล่ตามบอลเราจะทำยังไงครับ แน่นอนเราพยายามคิดที่จะหาวิธีทุกทาง เพื่อจะแย่งบอลจากเพื่อนให้ได้เร็วที่สุดและเป็นไปได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าสมองของเรามันมองหาความเป็นไปได้เสมอ และหาทางที่จะแย่งบอลนั้นมา มันหมายถึงการโฟกัสและจดจ่ออยู่กับปัญหาหรือเป้าหมายนั้น ลุงตี่อยากให้พวกเรากระตือรือร้นในการแสวงหาโอกาส เปิดรับแนวคิดใหม่ๆ และสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จเขามักจะมองหาโอกาสนี้เสมอ ความคิดของผู้แสวงหาความเป็นไปได้ มันได้ชี้ให้เห็นถึงว่าคนเหล่านั้นจะมีกรอบความคิดหลาย ๆ อย่างที่มันมีลักษณะที่มีความสำคัญ และเขาก็จะสามารถสร้างความมั่งคั่งของเขาได้เช่นกัน อย่างน้อยเขาก็เปิดกว้างสู่โอกาส ผู้ที่แสวงหาความเป็นไปได้ จะมีความสามารถในการรับรู้ และใช้ประโยชน์จากโอกาสที่ผู้อื่นมองข้าม และต้องมีจิตใจที่เขาเปิดกว้าง กระตือรือร้นที่จะแสวงหาสิ่งใหม่ ๆ มองเห็นการลงทุน หรือแนวคิดในการทำธุรกิจที่มีศักยภาพที่เขาสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ กรอบความคิดในการเติบโตตามนักจิตวิทยาคาร์ล ดเวกเขาบัญญัติไว้ว่า ความเชื่อที่ว่าความสามารถและความฉลาดสามารถพัฒนากันได้ ผ่านการอุทิศตนและทำงานอย่างหนัก ผู้ที่แสวงหาความเป็นไปได้ยอมรับกรอบความคิดนี้นะครับ โดยเข้าใจว่าความสำเร็จทางการเงินของพวกเขาไม่ตายตัว แต่สามารถปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้ ผ่านการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และก็ปรับตัวแสวงหาทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา การสะสมความมั่งคั่ง มักไม่ค่อยเป็นเส้นตรงมากนัก เชื่อลุงตี่นะครับ ผู้ที่แสวงหาความเป็นไปได้ จะเข้าใจถึงความสำคัญของความเพียรความพยายาม และเมื่อเผชิญกับความท้าทาย เขามองแค่ความล้มเหลว เป็นประสบการณ์ของการเรียนรู้ ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น เพื่อปรับแต่งกลยุทธ์ และฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งต่อไป ลุงตี่มีตัวอย่างของบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นแบบอย่างของความคิดของผู้แสวงหาความเป็นไปได้ และประสบความสำเร็จอย่างมากมายมาเล่าให้ฟังนะครับ คนแรกที่ลุงตี่ชื่นชมคืออีลอน มัสก์หลายๆ คนคงรู้จักผู้ที่อยู่เบื้องหลังบริษัทต่างๆ เช่น Tesla หรือ SpaceX เป็นที่รู้จักจากการที่เขาแสวงหาความเป็นไปได้ ที่ทะเยอทะยานอย่างไม่หยุดยั้งไม่สิ้นสุด เขาได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า มีการสำรวจอวกาศ และเขาก็ศึกษาในเรื่องของการลงทุนในพลังงานหมุนเวียน ความสามารถของอีลอน มัสก์เขาหาโอกาสและไล่ตามโอกาสนั้นอย่างไม่บันยะบันยัง เขามีบทบาทสำคัญในความสำเร็จทางการเงินอันยิ่งใหญ่ของเขา เขามองเห็นความเป็นไปได้อยู่ตลอดเวลา และลุงตี่เชื่อว่าเขามีความคิดที่น่าเหลือเชื่อมากนะครับ เขามีความคิดว่ามนุษย์เรา จะสามารถขยายอาณานิคมไปอยู่บนดาวอังคารได้แล้ว ซึ่งโอกาสนี้ไม่ไกลเกินเอื้อม อีกคนหนึ่งที่ลุงตี่ชื่นชมก็คือวอร์เรน บัฟเฟต์หนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุดในโลกนี้ เป็นศูนย์รวมของความคิดในการแสวงหาความเป็นไปได้ตลอดอาชีพของเขา บัฟเฟตต์แสดงความสามารถพิเศษในการที่จะระบุบริษัทที่มูลค่าต่ำแต่มีโอกาสที่จะเติบโตในการลงทุนระยะยาว วิธีของความที่บัฟเฟตต์ใช้คือความอดทนของเขา ควบคู่ไปกับความคิดแบบเติบโตทำให้เขาสามารถสะสมความมั่งคั่งได้อย่างมาก หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาที่จะเป็นผู้แสวงหาความเป็นไปได้ และปลดล็อกศักยภาพของคุณในการสร้างความมั่งคั่งของคุณ ลุงตี่อยากให้คุณพิจารณาวิธีการแก้ปัญหาต่อจากนี้ไปสำหรับตัวคุณเองนะครับ คุณต้องปลูกฝังความรู้ ปลูกฝังความอยากรู้อยากเห็น พัฒนากรอบความคิดที่อยากรู้อยากเห็น ด้วยการแสวงหาความรู้ใหม่ แสวงหาการสำรวจสิ่งใหม่ ๆ และอย่างคุณต้องมีการอ่านหนังสือ แสดงความกระตือรือร้นที่จะเข้าสัมมนาต่างๆ หรือมีส่วนในการเข้าหลักสูตรออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ล้อมรอบตัวคุณไปด้วยบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้คุณ คุณต้องยอมรับความล้มเหลว และเรียนรู้จากมัน มองความล้มเหลวเป็นบันไดสู่ความสำเร็จมากกว่าที่เป็นอุปสรรคที่คุณก้าวผ่านไม่ได้ การวิเคราะห์ความล้มเหลว ดึงบทเรียนออกมา และปรับกลยุทธ์ของคุณตามนั้น มันจะเป็นการเปิดรับความล้มเหลว ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เรียนรู้ แล้วก็จะช่วยปรับปรุงคุณให้เติบโต และก้าวขึ้นไปอย่างมีความเข้มแข็งและแข็งแรง คุณต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลที่มีความคิดเดียวกัน ในความเป็นไปได้ การสร้างความมั่งคั่งของคุณ ร่วมกิจกรรมกับเขา ร่วมกิจกรรมกับเครือข่าย และหาที่ปรึกษาที่สามารถให้คำแนะนำและสนับสนุนคุณได้ แม้ว่าผู้ที่แสวงหาความเป็นไปได้ จะยอมรับโอกาส แต่ลุงตี่ว่าการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ ประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ประเมินรางวัลที่คุณจะได้รับ คุณจะสามารถตัดสินใจเลือกอย่างสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้ และยอมรับความเสี่ยงที่คุณมีได้ จะทำให้โอกาสของคุณที่จะสร้างความมั่งคั่งนี้ มันมีมาสูงขึ้นได้ครับ เชื่อลุงตี่นะครับว่าการสร้างความมั่งคั่ง เริ่มต้นด้วยความเชื่อในความเป็นไปได้ และลงมือทำเพื่อมันอย่างจริงจัง ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ ลุงตี่หวังว่าการดูคลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับลุงตี่หวังว่าคุณจะสามารถใช้แนวคิดนี้ในการปรับใช้ในธุรกิจของคุณไม่มากก็น้อย หากใครมีอะไรเพิ่มเติม อยากจะมาคุยก็ลองพิมพ์มานะครับ หรือแนะนำเพื่อนๆมาก็ได้ ลุงตี่รอดูรออ่านอยู่นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงตี่ด้วยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO แล้วพบกันใหม่ครับ